สวัสดีครับ C2MPOS นะครับ ก็จะมาแนะนำเครื่องยิงบาร์โค้ดไร้สายแล้วก็การตั้งค่าเครื่องยิง ของตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้ไม่มีขาตั้งนะครับ ตัวนี้ไร้สายนะครับ ไร้สายใช้ USB นะครับ เป็นบลูทูธ แล้วก็ มีสาย ให้ใช้ด้วยนะครับทีนี้เราจะมาตั้งค่า ถ้าสายก็เสียบเข้าปกติธรรมดาทั่วไป แต่ถ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาใช้งาน กันดูนะฮะ ก็เสียบเข้า USB เลย ครับเดี๋ยวเราลองกดสักทีหนึ่งดู จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองยิงดูนะครับ มันจะยังยิงไม่ขึ้นเห็นไหม ทีนี้จะมี สมุดคู่มือตัวนี้นะครับ ข้างหน้าเปิดการใช้งานฟังก์ชันบลูทูธ นะครับ แล้วก็ด้านหลัง Factory Default นะครับ ก็ยิงตัวนี้ก่อนเลย ดังเรียบร้อย แล้วก็มายิง Factory Default ข้างหลัง นะครับ ปุ่มมันจะเป็นออกเป็นสีฟ้าๆขึ้นมานะครับ แล้วก็มายิงสินค้าได้เลยนะขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ไร้สายได้ประมาณ 50 ถึง 80 เมตรนะครับ 50 เมตรประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ